ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนังสือประจำวันนี้ ลำธารริมลานธรรม ของพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล วันนี้เสนอเป็นตอนที่ ยี่สิบ เรื่องที่ เจ็ดสิบแปด ช้างพระโพธิสัตว์ หนึ่งในบรรดาเกจิอาจารย์แห่งอยุธยาที่มีสานุศิษย์ทั่วประเทศเมื่อ แปดสิบ ปีที่แล้ว คือหลวงพ่อปาน โสนันโท ท่านเกิดและบวชที่หมู่บ้านบางนมโค แต่ออกไปแสวงหาความรู้จากครูบาอาจารย์ตามที่ต่างๆตั้งแต่หนุ่ม นอกจากวิปัสสนากรรมฐานแล้วท่านยังมีความรู้เรื่องสมุนไพรและวิชาแพทย์แผนโบราณ ช่วยสงเคราะห์ญาติโยมมากมายทั้งทางโลกและทางธรรม แต่ท่านไม่ค่อยอยู่ที่ใดที่หนึ่งนานๆ เพราะชอบธุดงค์ ท่านไม่ยอมรับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบางนมโคจนกระทั่งอายุ หกสิบ ปี คราวหนึ่งท่านพาพระสี่รูปธุดงค์จากอยุธยาไปยังพระพุทธบาทสระบุรี ตลอดทางเป็นป่าทึบ เย็นวันหนึ่งท่านเห็นทุ่งโล่งกว้าง เป็นทำเลเหมาะแก่การพักแรม จึงปักกลดบริเวณใกล้ๆหมู่บ้าน ไม่นานชาวบ้านก็พากันนำน้ำปานะมาถวาย พร้อมกับเตือนว่า ทุ่งนี้มีช้างป่าโขลงหนึ่ง มักออกมาอาละวาดเสมอ พระที่มาปักกลดในทุ่งนี้ตายมาหลายรูปแล้วเพราะช้างโขลงนี้ หลวงพ่อปานรับฟังด้วยอาการสงบ และยืนยันที่จะพักแรมในที่เดิม ชาวบ้านจึงบอกท่านว่าถ้าช้างออกมาอาละวาดให้ท่านเคาะฝาบาทเป็นสัญญาณ พวกเขาจะรีบออกมาช่วย คืนนั้นหลวงพ่อปานสั่งให้ลูกศิษย์บำเพ็ญกรรมฐาน ตั้งมั่นอยู่ในพรหมวิหารสี่ แผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั่วสากลจักรวาล ประมาณสี่ทุ่ม ฝูงช้างป่าก็ออกมา จ่าฝูงเป็นช้างสีดอตัวใหญ่ งาสั้น ออกมาก่อนตัวอื่น แล้วยืนคร่อมกลดของหลวงพ่อปานเอาไว้ เนื่องจากท่านปักกลดตรงทางออกจากป่าพอดี ช้างตัวอื่นเมื่อจะออกมาก็ต้องเบียดช้างสีดอออกมา แล้วเดินข้ามทุ่งโดยไม่สนใจพระรูปอื่นเลย เหตุการณ์ดูเหมือนจะเป็นปกติ ไม่น่ากลัวอย่างที่ชาวบ้านเตือนไว้ ช้างทั้งโขลงออกมาจากป่าโดยที่ไม่มีท่าทีคุกคามแต่อย่างใด แต่แล้วจู่ๆ ช้างตัวสุดท้ายที่ออกมาก็เริ่มอาละวาด ช้างตัวนี้ชาวบ้านเรียกว่าไอ้เก เพราะงาของมันบิดเกข้างหนึ่ง อีกทั้งมีพฤติกรรมเกเรด้วย หลังจากที่เดินออกมายังทุ่งกว้างได้สักพัก มันก็หันกลับมาและวิ่งเข้าใส่กลดหลวงพ่อปานทันที หลวงพ่อปานเห็นไอ้เกพุ่งเข้ามา แต่ท่านนิ่งสงบ ท่านเล่าว่า ตอนนั้นฉันมีอารมณ์ปกติ ฉันคิดถึงพระโพธิญาณเป็นอารมณ์ คิดว่าตายเมื่อไหร่ฉันก็จะสบาย คือไปนอนรอเวลาที่สวรรค์ชั้นดุสิต ส่วนพระอีกสี่รูปก็นิ่งสงบเช่นกัน แต่ก่อนที่เจ้าเกจะเข้ามาทำร้ายหลวงพ่อปาน จ่าฝูงคือเจ้าสีดอก็เอางวงฟาดเจ้าเกสามครั้งติดต่อกัน ฟาดแต่ละครั้งเจ้าเกหัวซุนเกือบทิ่มดิน เท่านั้นไม่พอ เจ้าสีดอยังจับงาเจ้าเกบิดจนเจ้าเกเสียหลักล้มลงอย่างแรง หลวงพ่อปานสันนิษฐานว่าที่เจ้าเกมีงาบิดข้างหนึ่ง คงเพราะถูกจ่าฝูงกำราบเป็นประจำ เจ้าเกลุกขึ้นมาอย่างหมดแรง หายพยศ เดินอย่างไร้สง่าตามฝูงไปยังป่าตรงข้าม ส่วนเจ้าสีดอยังคงเดินวนเวียนแถวนั้นพักใหญ่ เมื่อเห็นพระทุกรูปปลอดภัยไม่มีใครมารบกวน มันก็หันมาหาท่าน แล้วคุกเข่าลง ชูงวงขึ้น ทำท่าเหมือนจะไหว้ แล้วก็เดินตามโขลงช้างลูกน้องไป หลวงพ่อปานเห็นช้างตัวนี้แล้วอดชื่นชมไม่ได้ ท่านถึงกับออกปากว่า สงสัยช้างตัวนี้จะเป็นช้างพระโพธิสัตว์ วันรุ่งขึ้นชาวบ้านพากันมาหาท่านเพราะได้ยินว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น เมื่อเห็นทุกท่านปลอดภัยก็มีความเลื่อมใสศรัทธามาก และเชื่อว่าท่านต้องมีเวทมนต์คาถา หรือของขลังอย่างแน่นอน จึงขอของดีจากท่าน เพื่อป้องกันอันตรายจากเจ้าเก หลวงพ่อปานจึงให้คาถาแก่เขา คาถานั้นมีแค่พุทโธ ข้อสำคัญคือก่อนท่องคาถา ก็ขอให้นึกถึงบารมีของพระพุทธเจ้า แล้วแผ่เมตตาถึงเจ้าเก ประกาศเป็นสัมพันธไมตรีต่อกัน ปรากฏว่า คาถาของท่านได้ผล นับแต่นั้นมาเจ้าเกไม่เคยอาละวาดอีกเลย เวลามันมาก็เดินก้มหน้าก้มตาผ่านไปเฉยๆ ไม่มองหน้าคนเลย ผิดกับแต่ก่อนที่ชอบทำลายฟ่อนข้าวและทรัพย์สิน อีกทั้งไล่แทงผู้คน ความสงบได้กลับคืนสู่หมู่บ้านนี้อีกครั้งหนึ่ง คงไม่ใช่เพราะอานุภาพของคาถาของหลวงพ่อปานและเมตตาภาวนาของชาวบ้านเท่านั้น หากยังเป็นเพราะคุณธรรมของช้างสีดอแสนรู้ตัวนั้น ซึ่งให้บทเรียนสำคัญแก่เจ้าเกอย่างไม่มีวันลืม เรื่องที่ เจ็ดสิบเก้า บทเรียนจากหลวงพ่อชา พูดถึงวุฒิการศึกษาทางโลก หลวงพ่อชาสุภัทโท จบแค่ชั้นป หนึ่ง เท่านั้น แต่ท่านมีลูกศิษย์ที่จบปริญญามากมาย ที่เป็นด็อกเตอร์ก็มีใช่น้อย ยิ่งกว่านั้นยังมีชาวต่างประเทศความรู้สูงมาบวชกับท่านเป็นจำนวนมาก เรื่องหนึ่งที่ผู้คนสอบถามท่านเสมอก็คือท่านสอนฝรั่งได้อย่างไร ในเมื่อท่านไม่รู้ภาษาอังกฤษเลย คำตอบของท่านก็คือ ที่บ้านโยมมีสัตว์เลี้ยงไหม อย่างหมาแมวหรือวัวควายอย่างนี้ เวลาพูดกับมันโยมต้องรู้ภาษาของมันด้วยหรือเปล่า สำหรับหลวงพ่อชาการสอนที่สำคัญไม่ใช่การพูด แต่อยู่ที่การทำให้ดูและชวนให้ทำ ซึ่งใครๆสามารถเรียนรู้ได้โดยไม่ต้องอาศัยภาษาใดๆ พาเขาทำเอาเลย ทำดีได้ดี ถ้าทำไม่ดีก็ได้ของไม่ดี พาเขาทำดู เมื่อทำจริงๆก็เลยได้ดี เขาก็เลยเชื่อ ไม่ใช่มาอ่านหนังสือเท่านั้นนะ ทำจริงๆนี่แหละ สิ่งใดไม่ดีก็ละมัน อันไหนไม่ดีก็เลิกมันเสีย มันก็เป็นความดีขึ้นมา การเรียนรู้จากการทำนั้นให้ผลที่ยั่งยืนกว่า เช่นเดียวกับการเรียนรู้จากประสบการณ์ ไม่ว่าประสบการณ์นั้นจะดีหรือไม่ดี ก็สามารถสอนใจเราได้ทั้งนั้น อยู่ที่ว่าจะรู้จักมองหรือเก็บเกี่ยวบทเรียนหรือไม่ หลวงพ่อสุเมโธซึ่งเป็นชาวอเมริกันและเป็นพระฝรั่งรูปแรกที่มาอยู่กับหลวงพ่อชาเล่าว่า มีคราวหนึ่ง หลวงพ่อชาสั่งให้ท่านขึ้นเทศน์สามชั่วโมงโดยไม่ทันได้เตรียมตัว ทั้งกำชับว่าห้ามลงก่อนหมดเวลา ช่วงแรกๆท่านก็เทศน์ได้เรื่อยๆ เพราะมีเรื่องพูด แต่เมื่อเทศน์นานเข้า ก็ไม่รู้จะเทศน์อะไร ต้องพูดวนไปเวียนมา ตอนนั้นภาษาไทยก็ไม่คล่อง ผลก็คือคนฟังนั่งหลับเป็นส่วนใหญ่ ใครที่เจอประสบการณ์แบบนี้ย่อมรู้สึกแย่ และอาจถึงกับสูญเสียความมั่นใจในการพูด ตามมาด้วยความหงุดหงิดขัดเคืองใจ แต่สำหรับหลวงพ่อสุเมโธ ประสบการณ์ครั้งนั้นมีประโยชน์มาก เพราะช่วยแก้กิเลส หรือลดอัตตาของท่านได้ดี นิสัยของชาวอเมริกันเรามีอัตตาสูง ความเชื่อมั่นในตัวเองมีมาก เวลาขึ้นธรรมาสน์ก็อยากจะเทศน์ให้น่าฟัง อยากจะให้ทุกคนฟังด้วยความตั้งใจ แต่ถ้าเห็นใครง่วงนอนหรือไม่ตั้งใจฟังก็อยากจะหยุดพูดทันที เป็นเพราะจิตใจเรายังมีความหวั่นไหวกับโลกธรรมอยู่ ยิ่งมีอัตตาก็ยิ่งจำเป็นต้องถูกถอนอัตตาในทำนองเดียวกัน ยิ่งกลัวความล้มเหลวไม่อยากได้คำตำหนิ ก็ยิ่งจำเป็นต้องเจอความล้มเหลวและคำตำหนิ จิตใจจะได้มั่นคงไม่หวั่นไหวกับสิ่งนั้น นี้เป็นหลักการสอนข้อหนึ่งของหลวงพ่อชาก็ว่าได้ พระฝรั่งอีกรูปหนึ่งที่ได้บทเรียนดังกล่าวจากหลวงพ่อชาก็คือ พระอาจารย์ญาณธรรมโม ชาวออสเตรเลีย วันหนึ่งท่านมีเรื่องขัดใจกับพระรูปหนึ่งที่วัด รู้สึกหงุดหงิดตลอดทั้งวัน วันรุ่งขึ้นระหว่างเดินบิณฑบาตก็ครุ่นคิดอยู่กับเรื่องนั้นตลอดทาง พอกลับเข้าวัดก็เห็นหลวงพ่อชาเดินสวนมา ท่านยิ้มให้และทักทายเป็นภาษาอังกฤษว่า Good morning เพียงเท่านั้นอารมณ์ของพระอาจารย์ญาณธรรมโมก็เปลี่ยนไปทันที ความหงุดหงิดขุ่นมัวหายไปเป็นปลิดทิ้ง มีความปลื้มปิติมาแทนที่ ตกเย็นหลวงพ่อชาสั่งให้ท่านเข้าไปถวายการนวดที่กุฏิเป็นการส่วนตัว ท่านรู้สึกตื่นเต้นดีใจมาก เพราะโอกาสที่จะได้อยู่ใกล้ชิดสองต่อสองเช่นนั้นหาได้ยากมาก เพราะท่านยังเป็นพระใหม่ ท่านถวายการนวดอย่างตั้งอกตั้งใจด้วยความปลื้มปิติ แต่จู่ๆโดยไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว หลวงพ่อชาก็ถีบเปรี้ยงเข้าที่ยอดอก ซึ่งกำลังพองโตด้วยความรู้สึกภาคภูมิของอาตมา จนล้มก้นกระแทก ความตกใจและมึนงงว่าเกิดอะไรขึ้นหายเป็นปลิดทิ้ง เมื่อได้ยินคำตำหนิของหลวงพ่อชาว่า จิตใจไม่มั่นคง พอไม่ได้ดังใจก็ขัดเคือง หงุดหงิด เมื่อได้ตามปรารถนาก็ฟูฟ่อง เพียงเท่านั้นพระอาจารย์ญาณธรรมโมถึงกับร้องไห้ ไม่ใช่เสียใจเพราะถูกด่า แต่เพราะซาบซึ้งในบุญคุณของท่าน หลวงพ่อเมตตามากที่ชี้กิเลสของเรา ไม่เช่นนั้นเราก็คงมืดบอดมองไม่เห็น คงเป็นคนหลงอารมณ์ไปอีกนาน นี้เป็นบทเรียนสอนใจให้มั่นคงจากหลวงพ่อชา ที่พระอาจารย์ญาณธรรมโมไม่เคยลืมเลือน การเรียนรู้ที่ดีนั้นต้องเกิดจากการเจอของจริง แม้เป็นของจริงที่ไม่พึงปรารถนา แต่มันก็สามารถสอนใจและฝึกใจเราได้มาก จะว่าไปแล้วคนเราเรียนรู้จากสิ่งที่ขัดใจได้มากกว่าสิ่งที่ถูกใจด้วยซ้ำ เรื่องที่ แปดสิบ ธรรมะไม่เกี่ยวกับพระหรือโยม เมื่อ สี่สิบ ปีก่อนนักศึกษาและปัญญาชนผู้ใฝ่ธรรม น้อยคนที่ไม่รู้จักเขมานันทภิกขุ หรือโกวิทอเนกชัย พระหนุ่มซึ่งมีลีลาการบรรยายธรรมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เนื้อหาลุ่มลึก ถ้อยคำสละสลวย สำนวนจับใจ นอกจากคำบรรยาย บทความ บทกวี และภาพวาดแล้ว ท่านยังมีผลงานทางประติมากรรมมากมาย เป็นพยานปรากฏอยู่ที่สวนโมกข์จนทุกวันนี้ โดยเฉพาะที่โรงมหรสพทางวิญญาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ท่านได้จำพรรษาที่วัดชลประทานรังสฤษฎิ์เพื่ออบรมพระนวกะและญาติโยม โดยไม่นึกมาก่อนว่า จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตของท่านจะเกิดขึ้นที่นั่น พรรษานั้นหลวงพ่อเทียนจิตตสุโภได้รับนิมนต์มาจำพรรษาที่วัดชลประทานเช่นเดียวกัน แต่แทบไม่มีใครรู้จักท่านเลย เห็นอากัปกิริยาภายนอกของท่าน ใครๆก็นึกว่าท่านเป็นหลวงตาธรรมดา พระอาจารย์โกวิทก็คิดเช่นเดียวกัน จนกระทั่งวันหนึ่ง หลังจากที่พระอาจารย์โกวิทได้บรรยายธรรมแก่พระนวกะเสร็จ หลวงพ่อเทียนซึ่งนั่งฟังอยู่ตลอดได้มาดักถามท่านว่า ความรู้เหล่านี้เอามาจากไหน ท่านรู้สึกสะดุดใจกับคำถามนี้มาก สี่ทุ่มคืนนั้นหลวงพ่อเทียนมาหาท่านที่กุฏิแล้วถามหาเส้นด้าย พอท่านคลี่ด้ายให้ หลวงพ่อก็ถามหามีดโกน ทันทีที่ได้มีดโกน หลวงพ่อเทียนก็ตัดด้ายขาด แล้วมองหน้าพระอาจารย์โกวิท พร้อมกับบอกว่า ถ้าอาจารย์ยังมาไม่ถึงจุดนี้แล้ว ยังไม่รู้จักพระพุทธเจ้า คำพูดดังกล่าวสะกิดใจท่าน ทำให้ฉุกคิดขึ้นมาว่าหลวงตารูปนี้ไม่ธรรมดา นับแต่นั้นทุกคืนเวลาสี่ทุ่ม หลวงพ่อเทียนจะมาหาพระอาจารย์โกวิทที่กุฏิ เพื่อคุยเรื่องต่างๆ โดยมักจะดึงสิ่งของจากในย่ามมาเป็นอุปกรณ์ในการพูดคุย แม้หลวงพ่อเทียนจะพูดไม่เก่ง อีกทั้งภาษาอีสานของท่านก็ฟังยาก แต่ก็มีแง่มุมให้ขบคิดอยู่เสมอ สร้างความประทับใจแก่พระอาจารย์โกวิท และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการนับถือหลวงพ่อเทียนเป็นอาจารย์ทางธรรม ทั้งๆที่ท่านอ่านหนังสือไม่ค่อยออก ตอนนั้นพระอาจารย์โกวิทยังติดสมถะ คราวหนึ่งท่านกำลังนั่งหลับตาทำสมาธิ หลวงพ่อเทียนเดินมาจี้ถามที่สีข้างถามว่าทำอะไร ทำสมาธิครับ ทำทำไม เมื่อจิตสงบปัญญาก็เกิด ได้ยินเช่นนั้นหลวงพ่อเทียนก็จับมือพระอาจารย์โกวิทแล้วกล่าวว่า การปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้าต้องทำอย่างนี้ พระอาจารย์โกวิทไม่เข้าใจว่าหลวงพ่อเทียนต้องการบอกอะไร เป็นเวลานานกว่าท่านจะรู้ว่า สิ่งที่หลวงพ่อเทียนต้องการสื่อก็คือ ให้ท่านหมั่นรู้สึกตัว แทนที่จะหลงติดอยู่ในความสงบ ซึ่งเป็นของชั่วคราว พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญได้เกิดขึ้นกับท่านอีกครั้งหนึ่ง ท่านได้ลาสิกขาขณะพำนักที่ประเทศออสเตรเลีย เมื่อกลับมาประเทศไทย ลูกศิษย์หลายคนยอมรับไม่ได้ ถึงกับแสดงปฏิกิริยาต่อต้าน แต่หลวงพ่อเทียนไม่พูดอะไรเลยแม้แต่คำเดียว ไม่ถามถึงสาเหตุของการสึกเลยด้วยซ้ำ ทั้งๆที่อาจารย์โกวิทบวชมาถึง สิบหก พรรษา หลวงพ่อบอกแต่เพียงว่า ให้ปฏิบัติ บางคนเหมาะขณะเป็นพระ บางคนเหมาะขณะเป็นโยม ไม่มีข้อจำกัดในการปฏิบัติตามแนวทางของหลวงพ่อ หลวงพ่อเทียนเห็นว่านักบวชหรือฆราวาสเป็นเรื่องสมมุติ ส่วนการปฏิบัติธรรมเพื่อพ้นทุกข์นั้นไม่ขึ้นอยู่กับสมมุติ จะเป็นเพศใด ภาษาใด ถ้าทำจริงก็ได้ผล การปฏิบัติได้หรือไม่ได้เป็นเรื่องของแต่ละคน ไม่เกี่ยวกับการเป็นพระหรือเป็นโยม ตอนนั้นหลวงพ่อเทียนเป็นประธานสงฆ์ที่วัดสนามในนนทบุรี จึงจัดให้อาจารย์โกวิทบรรยายธรรมให้ญาติโยมฟังทุกวันอาทิตย์ ลูกศิษย์ของหลวงพ่อหลายคนมีความตะขิดตะขวงใจที่อาจารย์โกวิทมาแสดงธรรม วันหนึ่งท่านถามอาจารย์โกวิทว่ามีเสื้อไหม อาจารย์โกวิทไม่รู้ว่าหลวงพ่อต้องการเสื้อไปทำอะไร แต่ก็หาเสื้อคลุมอาบน้ำและหมวกกุ้ยเล้ยมาให้ท่าน พอได้มาหลวงพ่อก็สวมเสื้อคลุมและสวมหมวกกุ้ยเล้ยออกไปนั่งกลางลานวัด ท่ามกลางความงุนงงสงสัยของลูกศิษย์ หลายคนไม่เข้าใจว่าท่านทำเช่นนั้นทำไม แต่จำนวนไม่น้อยก็ได้คิดว่าอย่าตัดสินคนที่เปลือกนอก จีวรหรือเสื้อผ้าเป็นสิ่งสมมุติ แม้หลวงพ่อเทียนจะสวมเสื้อคลุมก็ไม่ได้ทำให้ธรรมะหรือแก่นแท้ของท่านแปรเปลี่ยนไป มองให้ลึกไปกว่านั้น แม้จะนุ่งกางเกงหรือผ้าถุงก็สามารถบรรลุธรรมได้ ในช่วงท้ายของชีวิต หลวงพ่อเทียนได้สร้างสำนักปฏิบัติธรรมแห่งใหม่ ที่จังหวัดเลยบ้านเกิดของท่าน ตั้งใจให้เป็นสถานปฏิบัติธรรมสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ ท่านได้ขอให้อาจารย์โกวิทตั้งชื่อสำนัก ทับขวัญคือชื่อที่อาจารย์โกวิทเสนอ แต่หลวงพ่อย้ำว่าชื่อต้องเป็นผู้หญิง ชื่อใหม่จึงได้แก่ทับมิ่งขวัญ หลวงพ่อได้สอนธรรมณสถานที่แห่งนี้จนกระทั่งมรณภาพ เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สิริอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี กลับมาติดตามรับฟังลำธารริมลานธรรม ของพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และสวัสดีค่ะ